โอ้ โอ้
โอ้ นั่นมันท่านราชาผู้ยิ่งใหญ่ของเรานี่ ท่านอิระทาคุโตะ กรุณาเรียกพวกเรารับใช้ได้ตามต้องการเลยครับ
นี่คือหน่วยแพทย์เหรอคะ
ฉันคิดว่าฉันต้องการพวกเขาน่ะ มันสมบูรณ์แบบไปเลยใช่ไหมล่ะ
แน่นอนตั้งแต่พวกดาร์กเอลฟ์กลายเป็นพลเมืองของไมนอกลา มันเป็นเรื่องจริงที่ร่างกายของพวกเขาโดยทั่วไปดีขึ้น หลังจากได้กินอาหารที่นำมาโดยท่านทาคุโตะ
ในบรรดาทุกสิ่งที่ฉันสร้างขึ้น พวกเขามักจะเฉยเมยอยู่เสมอ และความสามารถพิเศษของพวกเขาก็เป็นข้อดีด้วย จริงไหม
ถูกต้องตามนั้นเลยค่ะ ท่านราชาของฉัน ถ้างั้นฉันจะถ่ายทอดถ้อยคำของท่านราชาของเราให้พวกเจ้าฟัง จงคุ้มกันสองคนนี้ไปที่ดากอนทัน และสังเกตวัฒนธรรมและเหตุการณ์ต่างๆในปัจจุบันของพวกเขาอย่างถี่ถ้วน
วัฒนธรรม สังเกตการณ์คุ้มกันด้วยล่ะ น่ะ นี่มันเป็นพฤติกรรมของมนุษย์ไม่ใช่เหรอ ยาฮู
และต่อไปเป็นรางวัลจากองค์ราชาของเรา
สำหรับพวกนายที่อยู่ภายใต้คำสั่งคุ้มกันของสองคนนี้ อิจิโร่ จิโร่ ซาบุโร่ ฉันขอมอบชื่อของมนุษย์ทั้งหมดนี้ให้แก่พวกนาย
โอ้ สำหรับพวกเรา ชื่อของมนุษย์ล่ะ <laughs> โอ้ อิจิโร่ พวกเราจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จอย่างไร้ที่ติเลย แน่นอนอยู่แล้ว จิโร่ ซาบุโร่คนนี้ก็จะไม่ทำให้ผิดหวังเช่นกัน
แมรี่ด้วยค่ะ
อย่างที่ฉันคิดเลย ฉันพยายามคิดชื่อโดยไม่นึกถึงเกม แต่พวกเขาชอบกันเกินคาดแฮะ สิ่งสุดท้ายคือ
เออ
มีอะไรงั้นเหรอสาวน้อย
สาวน้อย คุณ พวกคุณจะฟังสิ่งที่เราพูดอย่างแน่นอนใช่ไหมคะ
แน่นอนอยู่แล้ว แม่สาวน้อยของฉัน
แน่นอนค่ะ
ค่ะ แคลรี่ เป็นยังไงบ้าง
มา ไม่เป็นไรค่ะ ฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุด เออ ถ้าเธอมีปัญหาอะไร เธอมาปรึกษาฉันได้เลยนะ ค่ะ
เย่มนุษย์ มนุษย์ล่ะ
มนุษย์ค่ะ ในโอกาสที่ทั้งคู่จะได้ออกไปข้างนอกเป็นครั้งแรก ฉันได้เตรียมชุดที่เป็นทางการไว้ให้พวกเธอแล้ว ทาดา น่ารักจัง เธอทั้งคู่มีออร่าของความเป็นผู้หญิงมาก พร้อมแล้วสำหรับการเดินทางที่สนุกสนาน ฉันแต่งตัวแบบเดียวกับอาโทซัง ฉันคิดว่าฉันจะทำให้พวกเขาใส่แล้ว ดูไม่เหมือนเสื้อผ้าแบบดั้งเดิมของเรา
ครั้งนี้ฉันจะร่วมแชร์วิสัยทัศน์ร่วมกับแคลรี่เท่านั้น หากมีสิ่งใดเกิดขึ้นให้ติดต่อฉันผ่านกระแสจิต ฉันสอนไปแล้วนะ วิธีใช้ยังไง
ค่ะ การสังเกตการณ์ที่ดากอนทัน กรุณาปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเราเองค่ะ
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเราเถอะท่านอิระทาคุโตะ
แมรี่ด้วยค่ะ
ฉันสงสัยว่าพวกเขาคงจะไม่เป็นไรนะ
เฝ้าคอยพวกเขาที่ห้องประชุมกันเถอะค่ะ
มนุษย์มนุษย์มนุษย์
เย่เย่เย่